เหล็กไหล
แต่โจ้
เล่นเปตองพี่น้องไม่ได้แปลเลย
เปิดไฟให้หาย
เอาน้องเว้นมาที่ไหนกูกล้าบอกน้องเว้น
อืม
ภาพซื้อ
อุ้ย
เกี่ยว
เออ
ออกกำลังกายตอนเย็นที่ยกเดียวเลยมาดีกว่า
ไม่เกี่ยว
เอา
ว่าจะไม่ใช่อะไรดิว่าจะไม่ให้
โอเค
ไปออกไปแล้วโอเค
เอาโอเค
เอาจองไป
มีแกนออกเลยวะ
เออไม่ตีเกียนวะพี่
ต้องดีขนาดนี้
โอ้ย เขาเอาได้หลายกว่า เขาเอาได้หลายกว่า
ผมยิงแรงสุดคือเขาหรือหน้าเขาแห้ง
เออ
มามาเล่นมาพี่มาเล่นหรอก
เนี่ย เนี่ย
ตรงซ่องเลยเลย
เห็นไหมนี่ตัวพี่เกมนี่
โอเคนั่นละตรงช่องนั่นละ
เห็นไหมนี่ เห็นไหมตัวพี่เกมอ่ะ เห็นไหมตัวพี่เกม
โอเค นั่นละ
เห็นหรือเปล่าตัวพี่เกมอ่ะ เห็นหรือเปล่า
เออ
เห็นหรือเปล่า
เข้าสามเนาะ
ไขแก่นไว้สองแต้มแต้มเดียว
บอกว่า พี่ตาพี่ตาตีลูกนี้ก่อน
แม่นที่ลงเนี่ย
นี่ตรงไหนมันไม่เห็น
มันไม่เห็นเนี่ย
โอ้ไม่เห็นบ่
บอกว่าว่าตีดอกมันโดนลูกของ
เราก็มาเล่นกันนั่นน่ะ
เข้าก็ได้เหรอฟัง
คนยิงเก่งมาแล้ว
ถึงวะกินโน่น
โอเค
อ่าชนได้ทีนี้ชนได้พี่
แรงเลยแรงเลย
เนี่ย
โอเค
นี่ชนลูกไหน
เอาลูกเราโอเค
โอเคได้หมดเลยสาม
เออ
สาม
เออสามแต้ม
แต้ม
สามสาม
นี่ไง มาดูยังไงนี่
สาม
แล้วก็ได้วัดก็คอยดู
เอาในวัดในวัดใน
ได้
มากลางเลยพี่เป่าแล้ว
วัด
เนี่ยโอเคโอ้
โอ้ ย
นิดเดียวอ่ะลูกเหมือนเดิม
มาพี่มา
นี่มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สองจะให้หรือเปล่า
โอ้ยจังไร
จะให้หรือเปล่า
แป๊บเดียว
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ตีลูกอีกแล้ว ผมไม่ได้ว่าพี่เลย
จังไร
เออ
ผมไม่ได้ว่าพี่เลย
จังไรจริงเลย
จะคิดเนี่ยตัวคืนออกมาแล้วเห็นมันแล้ว
เยี่ยม
ไม่ได้พูดสักคำเลยนะ
ลงหลุมไหมเย้
รอพี่แดงแล้ว
พี่แดงแข่งแต่ก็ผมนี่แหละพี่แดงก็คนอื่นอยู่เลยเนี่ยรู้ป่ะเอาไปก่อน
เลยไป เลยไปเย้
ไปก่อน
โอ้ยพากันไปเลย
ผมจะไม่โดนลูกนะ ผมจะไปโดนเสียแดงคนเดียว
มาเลย
แค่ไหนล่ะ ไปแล้วนะ
นี่ละมันสิแบบมาพอดีเลย
นี่ไงไปโดนเสียแดงออก
โอเคครับ ขอบคุณ
น่ะ
เย้
เห็นเนาะเอาแค่นี้คือคาใจ
แล้วก็
ตีแกนหน่อยพี่เดี๋ยวพี่ตีแกนออกเลย
เอาก็ได้
มาแข่งก็มืออื่นเนาะแข่งกัน
อืม
เอาตามได้ยก
แต่ชอบอย่างเดียว
เอามาได้พี่เขาได้เขาได้อยู่
ได้ครับพี่
อย่างนี้มา
ลาแกนกินมาจังหน่อย ไปเข้าต๊อกเข้าไปเลยนั่นน่ะ
เอาอังเดียววันออกอยู่แล้วนี่ละ
โอเคต๊อกโอ้โหพี่ต๊อก
เขาลงลองเลยครับ เขาลงลองเลย เดี๋ยวมันจะเรียนมาหาอีก
อุ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตาทำให้พี่ตาต้องปิดเกมอยู่แล้ว
เออเอา ตีแกนอย่างเดียว
สวยแล้ว
โอเค
สวยแล้วอย่างว่านี่
สวยแล้วสวยแล้ว
ไปเลย โอ้เปลี่ยน
สวยแล้ว
แทนที่วะเขามาอิสระเลยจะมาเขาอิสระเลย
เข้ามา เข้ามาไงก็ได้ว่าแต่โดนแก่นก็มาทางนู้นแล้วเนี่ย
กดเบิ่งจ้าฟ้ายิ้มเหรอคุณอ่ะมาถึง
อ่า โอ้ยลูกขี่เมียงที่ที่จริง
โอเคขอบคุณ
ที่จริงมันมาถึงเนี่ยลูกมันเบานะที่จริงเออ
ขอบคุณมากเลย
อ้าวลูก
ไม่
ตรงนี้
นี้เป็น
ถึง
แล้วมันเนี่ย
ผลเป็นผลได้ได้ได้
ตรงนี้ได้ผลได้ผล
ไม่ถึง
โอ้ยเลี้ยวก่อน
เกมนี่น่ะหกแล้วนี่น่ะ
เกม
อ่ะ
หกแล้ว
ถูกใจ
หกลูกนั้นไง
โอ้
เฮ้ยมาเลยพี่มาเลย
เนี่ยพี่
มาเลย
ศึกษากันอยู่แผนก
เดี๋ยวพี่ตาทำได้พี่ตาทำได้
ลูกนั้นจะได้แต้มลูกนั้นจะได้แต้มเลย
เข้าแรงนะอย่าเข้าเบา เข้าเบาไม่มีผลอะไรเลย
เออคือแล้วคือแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
เออต้องเข้าแรงพี่พอได้ต๊อกนิดนึง
เข้ามาเข้าในเลย เออ
แกนขึ้นบนต้องเข้าแรงกดหัวไว้กดหัวกระเด้า เฮ้ย
แกนลากแกนไป
โอ้โห
ยิ่งใกล้กว่าเดิม
โอ้โห
เขายังเดียวไปตีห้อง
ใช่
ลูกเขาอยู่
นี่ไงปาร์คนี่ตัวที่เด็ด
มาได้
ก่อนดูก่อนดูมันเซลไว้ก่อน
ได้ดิ
เอาอะไรมา
โอ
โอ้
ยว่า
้ย
โอ้ยขอแค่อย่าเตะ
เป็นยัง
เดี๋ยวปัดก่อน
ลูกนี้ก็พอ ตัดเลยตัดแกนมาทางนี้เจ้าสิเสาเลยนะนี่
เฮ้ย เฮ้ย
นี่เลยเป็นไงเราเรียบร้อยเลย
โอ้ย
อาจารย์นี่อาจารย์อาจารย์
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
โอ้ย
ไม่ใช่ปัญหา
แกนออกกับเกมมันหมดเลย
โอเค
แย่เลยเอาให้ออกพี่เอาให้ออก
ลูกปัญหา
มันจะออกตรงไหนมันตีลงหีอยู่นี่
เออ มันชิ่งมาหาเอาหมดเลยละ
มันชิงมันละก่อนแล้วอีได้ป่ะเนี่ย
อันเลยเป่าเปิดอยู่
เออ
ทำตาพี่หรือลูกสองลูกไปเลยต้อง
มันบอก
ตามแผน
โอ้
งั้น
ตีลุยแท้
เมื่อระบาดได้เนี่ยอ้าว
บังเขานี่นั่น
ต้องไปประสานไว้ก่อนเราเดี๋ยว
โอ้ยเขาออกหนึ่งเขาออกหนึ่งเสมอกัน
เออ
โอเค
มันไม่ได้ถูกง่ายขนาด
เอาโอเค
ออก
นั้น
ไม่ออกวะ
ไม่ออกอีกลูกนั้นอีก
ไม่ยังเสียงไม่ออกวะ
ตีปะ
อยู่เนิน
ก็
อยู่เนิน
โอ้
ต้องตี
ดิ
เอาตีป่ะ
เลยนะ
โห
จะตีลูกหน้ามากระทบลูกนั่นออก
อยากเลย
ใช่วิ่งขึ้นบนเป็นของเราหมดเลย
วิ่งมา
วิ่งขึ้นมาบน
อย่านะ
เนี่ยเอาไม้แรงแป๊ก
ตียังไงแก่งก็วิ่งอ่ะ
มาเหลี่ยมเนี่ยแป๊กลูกนี้มันจะวิ่งออกไปแล้วเหลือพี่
เออ
อืม
สามลูกพอดี
เออ
เหมือนเหมือนลูกเกอร์อะ
ว่าถาม
ลูกเขาลูกหนึ่ง
แกนมันก็จะวิ่งหาลูกนั้นน่ะ
ลูกเขาลูกหนึ่ง
เอาไปกันต้องลองหน่อยไหม
เอาป้าว่าว่าให้เขาแต้มเดียวก็พอแล้วมั้ง
เออ เอาให้หลายให้หลายๆจังหน่อยนึง
ไม่ว่าจะ โอ้ยเฮ้ยมาอีกมา
แล้วพาบาปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อีกกระแทก
กระแทก กระแทกกระแทก
กระแทกอีก กระแทกอีก
เอออุ้ย
เอาเอาลูกลูกใครได้แต้มลูก
ผมมีแผนเป็นแผนของทางร้านเราข้าอีกซ้ายแล้ว
ดูลูกค้าแล้ววะ
เอา ดูที่ขวาเซวะ
ไม่ดูถูกกันแท้
เปลี่ยนเปลี่ยน
เลี้ยวไปโอ้ยเลี้ยวไปอยู่
ตามตามตอนผ่าน เปลี่ยนตอนผ่าน
เอาเอาเอา
ชุดดัก ชุดดัก
เฮ้ย
มันมันลบไง
เอ้ย
เปลี่ยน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 
เปลี่ยนนิดเดียว
เดี๋ยวว่าเปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยว
เปลี่ยนนี่ดีสิ
เนี่ยลูกหนึ่งครึ่งลูกคน
อย่างพี่มาตรงๆเลยไม่ร่องกันเลยคนเราก็ได้สอง
เอาชนเขาเสย
อืม
โอ้บอกให้เข้าในร่องพี่หนีร่องทำไม
ที่เขาลองกันมันไม่เขาลอง
ไปโยนให้อยู่ในร่องเลยนะ
เออ ใจแค่อยากเขาลองอะไรมันตรงจากของพอดีเลย
หกแล้วนี่
เออโอเค
อันนี้หกใช่ไหมเนี่ย
หก
หกแล้ว
หกตกน้ำตายก็มีเลย
เอาเลย
ไปไปไปข้างบนข้างบนสูงๆนู่น
เขาในร่องเลย เออ
เออ
เอาตียากแล้ว
เย้
ตีไปพี่เฮ้าตีรากเลย
อุ้ย
ตีเจะคล้าของนี่
เออ
ตีเขา
เอาสี่วะ
ตีเจะคล้าของคือเขาตามแกนออกปั๊บเกม
เอาได้แต้มเดียวได้แต้มเดียว ถึงได้แต้มเดียว แกนออกได้แต้มเดียว แล้วถ้าโดนเจ้าของก็ดีนะ
ไม่ได้ถูกง่ายขนาดนั้นหรอก
โดนเจ้าของก็ข้ามสาม
โอเค
อุ้ย
นิดเดียว
เฮ้ย
แข่งกันแล้วบินเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยโดนเจ้าของก่อนเร็ว
นิดเดียว
เอาพีเตอร์มันหยุดบ่
ครับ
โดนเจ้าของก่อนนั่นละ
เอาเลย
เริ่มสอง
สอง
มาเข้ามาพี่เข้ามาเข้ามา
แต้มเดียวแต้มเดียว
ได้ปะเนี่ย
มาเลยมัน
รู้แล้วนะว่าต้องทำยังไงนะพี่นะ
ถูกต้อง
เอาลองไหมครับ
ลองพี่ลอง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 
เออมาอยู่ตรงนั้นนั่นแหละน้องขอลองเลยครับ
ทำอีกเออละมึงละ
เอาแล้วครับนี่
ถูกไหม
ล็อกไว้ก่อน
ไม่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 
อ้าว ยังไม่
ตามอยู่
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
ผ่าน
อีนินครับ
พี่ปักยิบเอลฟีกีตาร์ที่ดาใหม่อีกแหละ
อันตรายเรือขวางอ่ะ
อ้าว ไม่ถึงไม่ถึง นี่ของหลอกมาเลยพี่ทำเอาเด้อ
เบียดแป๊บนึง มันมาทางนี้ก็ได้
ของหลอกมาเลย
ไอ้แป๊กไอ้แป๊กลากแกนไหมผมที่หนึ่งได้สองแต้ม
เบียดลูกนี้ก็ได้นี่ น้องขอลองมากแต่ว่าเบียดลูกนี้เบียดลูกไต่มาก
ไม่รู้ไม่เชื่อ อืมโยนลง
โอ้ย
ไปกันมา
โอ้ยกระโดด
เอามันก็ล้มเปลี่ยนสิ
ได้เสียได้เนี่ยได้เสียได้เนี่ยเออ
โอ้ยเนี่ย
เออเป็นไง
อ่าลูกเกมลูกเกม
เป็นไง
ขออยากเตะได้ไหม
ไม่เกมไม่เกม
เออ
มีเอ้ย
เออ
ตีเลยตีเลย
ขออยากเตะ
เออ
ตีเจ้าของ
ตีลูกไหนละบาทนี่
ไอ้ตีลูกไหนเนาะวันนี้เนี่ย
แม่งเด้งมาเนี่ยลูก
ยกเลยพี่
ดีเลยพี่ ลูกไหนก็ได้
ยกลูกนี้นะนี่
เออ เอาแกนเลยดีกว่า
ลูกนี่ชิงลูกนั่นลูกนั่นออก
เอาแกนก็ได้แกนได้สามแต้มเราอะได้สองแต้มมันเป็นหยัง
บ่หยังเหลือเหลือลูกนึง
แค่นั้นลูกจะฟ้อง
โอ้ตกต่ำ
ดีอีก
สูงอีกไอ้สูงอีกเลี้ยงลูกล่างอะนะ
เออ
โอ้
อุ้ยนิดเดียว
ถามยังไงวะหายแล้ว
เดี๋ยวไอ้ปานทำเอง
อืมมีปลั๊กทีเด็ดอยู่แล้ว
อืมไอ้แป๊กเหลือลูกเขาเหลือลูกเดียวพี่
ใช่ ปลั๊กลากเลย
กองปันให้
คอยดูพี่ปลั๊กแกลากขึ้นเราได้สามเลย
เออลอดช่องเลยพี่จะลอดช่องเลย
เออรอช่องมา
ลากแล้วลูกไหนล่ะลากลูกนี่จี
ใช่พี่ สามเลยพี่ เอาสามเลยเรา
ลอดช่องไปเลย
โอเค
ลากลูกไหนล่ะลากลูกไหน
นี่ไง
เราเป็นหยังเข้ามาพี่
เอาดิมาดิ
เอาอีกเอาอีก
แต่ชนเขาลูกเขาออกเลยมาเลยปุ้มเอาโอเคชนชน
เออตัวลูกเจ้าของกันแล้ว
อะไร
เดี๋ยวเขาเหลือ
เดี๋ยวยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
ลูกนึง
หมดเขายังไม่หมดเขายังไม่หมด
เดี๋ยว
เออลูกลูกเกมลูกเกมไม่เลย
เออ ว่าต๊อกจุดของขึ้นมาต๊อกจุดของขึ้นมาเลย
เอาลูกนี่นะตะกี้นี่ไหม
ใช่แมนแล้ว
แม่แม่งสะดุดตั้งแต่ลูกนี้ยังเข้าหาแกนได้เลย
เออ เออ
ลงตูเราแล้วตามแผน
เออ
โอเค
โอเค
โอ้ย
ล้วนเลย